อะไร
เมื่อกี้เม้นบอกว่าเพิ่งดูไลฟ์เพื่อนดิวจบ
หรอ
ใครเพื่อนกูเอ้ยใครเพื่อนเขา
ไม่รู้
เขาไม่มีเพื่อนเอาดี Happy birthday นะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม 45
เดี๋ยวกินก่อนก็ได้นะโอ้ยมันนานอ่ะเดี๋ยวกว่ากล้าจะไลฟ์ทุกคนก็หนีหายกันไปหมดอ่ะ
ใช่
ก็กลัวทุกคนแบบว่ารอไม่ไหวเนี่ย ก็เลยมาไลฟ์ก่อน
อ่ะทุกคนถ้ากล้าจะไลฟ์อีกทีตอนตี 3ทุกคนรอหรือไม่
เออ จะมีของขวัญให้กันหรือเปล่านอตอนเนี้ย รอเล่นแต่ก็อยากได้อยู่ อะไร
<laughs>
ต้องออกไปเอาอะไรวะเนี่ย
มันมีสั่งเป็นเซตด้วยแล้วอันนั้นเป็นแบบสั่งผัก
เออ แล้วทำไมเธอไม่สแกนล่ะเขาก็หิว โอ้ย ขอบคุณคร
อ่ะทุกคน
ับ
challenge วันนี้ Happy Birthday น้องก้า
ไหน อยากได้เนี่ยมาเพื่ออยากได้ของขวัญนะเนี่ย
ปูปะปูปะปะปะปูปะปูปูปะ
Universe ไปเลย
challenge วันนี้ ขอ
challenge วันนี้ทุกคนจะให้อะไรกล้าแค่นั้นแหละ
ไหน universe วะ
ไม่รู้ ผมอยากได้เสือดาวลิลลี่อ่ะ
วันนี้ก้าอายุ19
โห เยอะมากแอนดิวทุกอย่าง19หรอ
ทุกอย่างต้องเป็น 19เขียนนี้ก่อน
ทุกอย่าง 19หรอ
ขอจุดจุดเลยต้อนรับปีนี้ตลาดน้ำบางบัวทอง
ว้ายจริงเหรอ เท่าไหร่19
9
บ้าบอไปแล้ว
ปึ้ง
<laughs> ทุกคนครับใครอยากให้ของขวัญก้านะครับผมไปดูที่แกวได้นะครับว่าก้าอยากได้อะไร
ทุกคนวันนี้ถ้าใครส่งของขวัญจะไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนต้องส่งจำนวนแค่19
ใช่ตอนนี้ทุกคนต้องส่งแค่จำนวน 19ชิ้นนะครับแต่มากกว่าได้ห้ามน้อยกว่า19
สมมติว่า แอนดิวใช่ไหมอยากส่งหมี19หมีก็ต้อง19ตัวแล้วก็พักแล้วก็กดอีก19ใหม่ถ้าอยากจะส่งเพิ่ม
ใช่
ทุกคนต้องส่งไปเลข19เท่านั้น
ต้องส่งทีละ19นะครับทุกคน แอนดิวสั่งได้ไหมเขาไม่หิวแล้ว
ดูอะไรอีกแล้ว เส้นนักล่าไหม
เออ สวัสดีครับทุกคนอุ้ยทุกคนสั่งทุกคนกดเลย19เออเดี๋ยว
นี่
19 มาคน 19โอ้ว้าวได้หมดเลยอันนี้คือ
เซตนี้ไหม น่าจะหมื่นกว่าวันนี้น่าจะใหญ่
ไม่อะ ไม่อันนี้คือมันหารว่ามันอะไรอะมันหารว่าตกเอาเป็นเซตหนึ่งใช่ไหมแล้วก็แบบค่อยหารกัน
หาอะไรอ่ะอ๋อมาแชร์กันเลยสิ
ก็เซตก็ใช่ไง
Yes เหมือน
เออ
เอานี่เนาะ
ไหน ได้นะ กินนักล่าหมูกระทะ
Frozen เร็ว Frozen
Let it go Let it go ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับกินก่อนก็ได้นะกินก่อนนานนะดิทุกคนไลฟ์เที่ยงคืนอ่ะรอปะล่ะมันก็เลยวันเกิดกล้าแล้วไง ไลฟ์เที่ยงคืนมันก็รอมันก็แบบเลยวันเกิดกล้าแล้วก็ไม่อยากมาไลฟ์แล้วเนี่ยกลัวทุกคนแบบว่ารอไม่ไหวอ่ะมันดึกอ่ะ ฮะ
มันมีแก้วให้ป่ะหรือยังไง
น่าจะมีก็ยังไม่ได้ออกไปกินไม่ออกไปเลยอ่ะ
ก็ไม่เคยกินด้วยสิ แต่พี่เหยื่อไม่รีวิวป่ะ
แป๊บ หนึ่งนะทุกคนรอ กี่โมงก็รอจริงเหรอ โอ้ยเป็นกำลังใจทุกคนนะครับทุกคนที่กล้ามาแล้วผมก็กล้าอยากได้ของขวัญ อยากได้ของขวัญแต่ทุกคน ตอนนี้ได้ Frozen ไปแล้วอ่ะโคตรชอบเลยไอ้ราชินีหิมะ โอ้ อะไรเนี่ยน่ารักจังครับ
ชาทาชาไม่แกงเขียวหวาน
จริงเหรอแกงเขียวหวานเหรอ
แกงเขียวหวานใช่ ใช่แกงเขียวหวานมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายในน้ำคือ
ทุกคนแอนดิวเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ทุกคนถ้าจนเจอแอนดิวตัวจริงอ่ะแอนดิวจะร้องอะไรไม่รู้นานมากอยู่ๆก็พูดก็ร้องขึ้นมาแล้วก็แบบก็จะแบบเขินทุกครั้งที่แบบแอนดิวร้องอะไรสักอย่างหนึ่ง
เบฟกินอะไรไหม
เขาสั่งอะไรไปแล้วบ้างอ่ะ
ก็หลายร้านอยู่
โว้ย เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
ก็ส่งรายการแต่ไม่สั่งน้ำเลยเบฟ
โอ้ย คนไทยไปเลย ขอบคุณนะครับทุกคน โอ้ยเขาไม่รู้ต้องไปตัดทิ้งหรืออะไรเนี่ย
แก้วเปล่าหกเนาะ
กระเป๋าก็มีราคาเหรออ๋อไม่มี เมื่อวานฮอปมากฮอปอะไรล่ะ อุ้ยเมื่อวานไปเดินแบบเครื่องเพชรมาไม่มีใครชมกล้าเลยแอบน้อยใจนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเป็นฟิล โอ้ยขอบคุณครับครับผม เมื่อวานน้อยใจนิดหน่อยไม่มีใครชมเลย ไม่มีใครโฟกัสเลย แต่ว่าก็โอเค
มายัง มายัง
ฮะ
รุ่นพี่มายัง
ไม่รู้เว้ย
จะสั่ง น้ำแข็งเปล่าใส่แก้วมาเลยแล้วก็เอาเป็นเป๊ปซี่เหยือกเลยเนาะ
อ๋อได้ ทุกคนกล้าชอบอ่านคอมเมนต์ไงแล้วแบบ ชอบเอามาคิดลบนิดหน่อย ชอบเอามาแบบน้อยใจตัวเองแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเอา
หรือเพื่อนี้ จริงๆทุกคนเมื่อวานนั่งรถเรียกรถกลับบ้านเรียกรถกลับมาห้องใช่ไหมกล้านั่งอ่านเมนจนร้องไห้ แล้วรถมันมืดแล้วผมไม่รู้ว่ากล้าร้องไห้ผมหันไปทีน้ำตากล้าเป็นประกายเอ้ยทำไมกล้าเงาเงามองใกล้ๆอ๋อร้องไห้
อ่ะเม้นไงเพราะว่ามันมี TikTok
จะออกไปตักไหมหรือว่าให้เขานั่งคุยแต่ไลฟ์ก่อนหรือให้เขาออกไปดู
เขาออกไปดูอันนี้มันไลฟ์วันเกิดเขา
ว่าปาก ลุกขึ้น
แบบว่า กล้าเห็นที่เขาลงว่าแบบ กล้าเห็นที่เขาลงว่า แบบอย่าไปทำจมูก แบบอย่าไปทำจมูกอย่าไปทำจมูกนะ
ผัก มันเป็นพวกผักกับน้ำจิ้มที่อยู่ในเซ็ตที่เราสั่งไปแล้ว
อ๋อ แบบใช่มันคือแบบว่ามีคนเขาลงว่าแบบกล้าอย่าไปทำจมูกเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าก็มีคอมเมนต์มาพูดแบบชอบจมูกน้องอย่างนี้แล้วไม่อยากจะทำบางคนทำแล้วอาจจะดับได้เลยประมาณเนี้ยก็เลยแบบ
ฮัลโหลลูก
ถ้าแบบถ้าสมมุติว่า กล้าทำมาแล้วแล้วแบบว่าเสียงตอบรับมันไม่ดีก็จะรับแบบว่า อะไรไหวไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ กล้าชอบน้อยใจเวลาที่แบบ มีคนชมแอนดิวเยอะๆเว้ยแบบว่าเฮ้ยแอนดิวหน้าขึ้นกล้องมากเลยแอนดิวเทพสร้างมากเลยอะไรแบบเนี้ยความจริงอะก็แบบดีใจกับแฟนนะที่แบบว่าเขามีคนชมเยอะขนาดนี้แต่ก็แบบ มันพอแบบว่ามามองดูตัวเองอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเองแบบว่ายืนกับเขาแล้วมันจะแบบว่าดูดีหรือเปล่าตัวเองแบบว่า ดูดีพอที่จะแบบว่ายืนกับแอนดิวหรือเปล่าประมาณนี้ก็เลยแบบ
โฟกัสร้องไห้
เอาเหรอ
โฟกัสร้องไห้
ดูแล้ว
รู้ไง
ก็ตั้งอยู่ก็ร้อง
ไม่ร้องไห้เรื่องนี้
ร้องเรื่องอะไร
เรื่องไม่มีใครชวนมากินด้วย
อ๋อทักไปชวนมัน
ก็โทรบอกว่าไม่มีใครชวนก็ไม่กล้าไปก็ถามเลยโทรแจ้งโทรหาก้าว่าให้ไปได้ไหม
ครับได้มาได้
แล้ววันนี้ก็บอกมาสิมาสิเอาเตมาด้วยก็ได้
เออ
เราบอกมีวันนี้มี10 คนแล้ว
โอเค
ก็เดี๋ยวเราบอกเป็น6อ่ะ
เดี๋ยวแจ้งเขาเพิ่มได้ไหม เดี๋ยวขอโทษโฟกัสเนี่ยไม่ได้คิด บอกพนักงานได้ไหม
มันนั่งได้ บอกพนักงานแล้วบอก ได้ มานั่งได้อีกสองคนได้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ได้
สองคน ใช่
ได้
สองคนใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่
สอง
หนึ่ง ห้าเนี่ยครับได้
ฝั่งละสี่ได้
เรามาจะเป็นแปดคนเนาะ
อืม
หกแปดแปดคน และแบบตอนนี้ก้าก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันต่างคนก็ ชอบไม่เหมือนกัน อืม
มีใครบ้างนะเธอ
มี
เขา
เขาแอนดิวพี่ไอติมพี่มิวตีพี่โน่แล้วก็มีโฟกัสกับเต๊ะ
มิว โอเค
น้อยใจนึงแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน เฮ้ย
คุณเป็นคนเก่งที่สุดเลย
เฮ้ยขอบคุณนะครับแล้วรู้ไหมทุกคนเมื่อคืนตอนหลังเที่ยงคืนไปปุ๊บอะก้านั่งอ่านคอมเมนต์เอ้ยก็แม่ก้านั่งอ่านอันเนี้ย ไอ้ข้อความกล่องข้อความ Happy Birthday อะ ก็ร้องไห้ แบบว่าพอมีคนพิมพ์ว่าแบบเออแบบว่าเก่งที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบว่า ร้องไห้เลย มันซึ้งอ่ะ แล้วตอนนี้โฟกัสก็จะร้องไห้อีกเนี่ย
ไม่ feel แบบ feel นอย
<laughs> หน่อย
ไม่ได้ให้มาแค่แบบไม่ได้คิด
ไม่
ลืม
เนี่ยเห็นว่า เห็นมันคุยกันไงว่าจะกลับแบบว่าแบบว่าไปกลับห้องไหมกลับห้องนะอะไรเงี้ยเพราะว่าโฟกัสก็ร้อนก็เลยแบบว่าไม่ได้ชวน
เธอเอ้ยเป็นเธอว่ะ
อ้าวก็เธอไงเอา
เขา เขาว่ะ ทุกคนผมอยากเห็นตลาดน้ำไทยมันเป็นยังไง สวัสดีลูก
พ่อส่งตลาดน้ำไทยให้ดูหน่อย ส่งตลาดน้ำไทยให้ดูหน่อยได้ไหม เฮ้ย เธอมีรถมอเตอร์ไซค์โค้งมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้ย
เมื่อไหร่จะมากันอ่ะ โอ้
นั่งนั่งนั่ง
อืม หมูทะ
เดี๋ยวเขาไปโทรตามก่อนนะ
ได้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก้าลงไลฟ์ไปกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมาขึ้นไลฟ์ต่อแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนไหน แค่พูดไปก็แบบว่ารู้สึกแบบว่าน้ำตาคลอแล้ว แบบว่า นั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไร ไปบอกเพื่อนหลายคนอยู่ว่า รู้สึกแบบนี้แบบนี้ทำยังไงดี เพื่อนก็บอกว่าถ้ามันหนักมากๆก็ไปหาจิตแพทย์ได้ ก็เลย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะโอเคไหม พี่นนท์สวัสดีครับ ยังไม่มากันเลยเนี่ย ไม่ขอบคุณครับครับทุกคน ขอบคุณที่ส่งของขวัญมานะครับเดี๋ยวก้าจะ unbox ของที่ ทุกคนส่งมาให้เลยของขวัญ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่ารอก่อน เพราะว่าของเยอะมากก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะแต่ก็เยอะสำหรับก้าอยู่ ใช่อย่างน้อยก็มีกำลังใจจากแอนดิว แต่ว่าแอนดิวไม่ได้คิดอะไรเลยนะว่าแบบว่าก้าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แอนดิวก็แบบว่ายังรักก้าเหมือนเดิม แต่ก้าแค่น้อยใจตัวเองเฉยๆว่าตัวเองจะแบบดีไม่พอแบบ ทำอะไรเหมือนไม่เก่งสักอย่างเลยแค่นี้แหละ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยแบบดีมากแต่ก็ ภูมิใจในตัวเองอยู่ อุ๊ย 1M แล้วเหรอ ขอบคุณครับทุกคนนะครับ
มาอย่าง มาอย่างพี่โน่งอแงอ่ะไม่มานู่นนี่นั่นนี่ก็เลยโวยวายกลับไปว่าได้ถ้าวัน
ตอนนี้ก็พอแล้วนะ
สี่สี่เนาะได้
ได้พอ
พี่โน่บอกว่า มีข้าวกินที่บ้านนี่ก็บอกเก็บไว้ให้หมากิน
อ้าว ก็พี่โน่บอกแล้วก็จองไว้ให้แล้วเนี่ย
ใช่ไหมล่ะอารู้ได้ไหมเขาจะเข้ามาข้างใน
เรานั่งกินก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
เอากินก่อนเลยได้ไหม
ฮะ
กินก่อนได้เลยค่ะ ทุกคนมี
เว้ยจะอะไรนะอันนี้จะหมื่นใช่ไหม
ไหนใช่
จะหมื่นแล้ว 9.9 พันเอ้ย 9.9 พันคนเนี่ย
จะหมื่นแล้วใช่จะหมื่นแล้ว
เอาให้แชร์กันไลฟ์กันให้ครบหมื่นได้ไหมทุกคนไม่หมื่นแล้วนะคะ
หมื่นแล้วเนี่ย ขอคุณเป็นคนเก่งมาก
ครับ
challenge อะไรอะสมบัติลับคืออะไร
อะไรไม่รู้เหมือนกัน
ว้าววายถ้าได้สมบัติลับจะเป็นยังไงนะอยากรู้จังเริ่มเป้าหมายแล้ว
ไม่ทหารกันอ่ะเธอไม่ต้องออกให้เขาหมดไหมแบ่งครึ่งครึ่งไหม
เธอหารเหรอ
50%
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
วันนี้มันเกิดเธอ
แต่เธอไม่จำเป็นต้องเลี้ยงคนอื่น ชอบใจใหญ่มากเลยแอนดิวอ่ะ
อะไรครับทุกคนไหนใครถูกหวยมั่งได้ข่าวว่า รู้ไหมแฟนคลับบ้านเราสองคนอ่ะคือบ้านเราสองคนใช่ไหมมันจะมีจำนวนใช่ไหมมันจำนวนบ้านเราเท่ากันตอนเมื่อเย็นอ่ะ 4,994 ทุกคนเอาไปตีหวยแล้วมันเป็นเรื่องนั้นจริงๆเห็นยัง
ก็ ใช่
คือแบบทุกคนถูกหวยกันใช่ไหมล่ะ
เห็น ทุกคนต้องหวยกันใช่ไหมเดี๋ยวไปตีเลขกันนะ เฮ้ยยังร้องปาร์ตี้
994เห็นไหม คือมันเลิศหนอ เธอ
อืม
เขาใช้ได้อย่างหนึ่งได้ปะ มุมโต๊ะมันจะมี
อันนี้คือเนื้ออะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนื้อวากิว
ว้าว
มุมโต๊ะมันจะมีที่ปรับอุณหภูมิอ่ะบวกขึ้นเป็น4ให้หมดเลย คลิปล่าสุดแซ่บมากผมทดไปแล้ว
ฮะ อะไร
คลิปเต้นล่าสุด ไม่ ขอเปลี่ยนวิธีการง้อ แคบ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  ก็ให้รู้บ้างว่าบ้านนี้ใครใหญ่ เธอใหญ่สุดเสมอ
อะไรเอามาใหม่ เร็วๆ แคปอย่างทุกคน
ตลกเห็นไหมบอกแล้วทุกคนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าขายหล่อไม่ได้ก็ขายตลกไปเลย
เอามีคนชมว่าเธอขายหล่อได้มาขายหล่อไม่ได้ล่ะ
ทำไมบวกแค่นั้นเหรอไม่ได้บวกนี่เหรอ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มันไป5แล้วอ่ะ
ก็เป็นสี่ไม่เป็นไร ทุกคนผมใช้ตะเกียบ ผิดด้าน
อย่างนั้น
안녕하세요
พี่โน่วันนี้มานั่ง
ชุดเต้นมึงเหรอเนี่ย
มานั่ง
ชุดเต้นมึงเหรอ
แล้วเต้อะ
ชุดเต้นมึง
ไม่ก็กูเห็นว่าเต้บอกว่ากลับห้องก็กลับห้องกูว่านึกว่าจะกลับห้องกัน
ไม่อะ
นะ
ถามเจ๊เหรอไม่รู้ไง
ใคร
ไม่ก็เต้บอกกับมึงว่ากลับห้องกันเนาะอะไรเงี้ยตอนนั้นที่มึงร้องไห้อ่ะ
แล้วแต่พวกมึงเลย
แต่กูพูดไม่ได้ไง
เออ ว่ากลับ
ไปไง
รีวิวเพื่อนๆหน่อย
เสียมารยาท
อันนี้โฟกัส
ไอ้เชี่ยเนี่ย
ไลฟ์อยู่เหรอ
เสียมารยาทไม่เข้าใจไหม
ใช่แล้วอยู่ กัส
ว่ามันมาแล้วแหละ
อ่ะแล้วก็นี่ตีไอ้ อุ้ยส่วนนี้พี่มิวสิกนะคะ
ไม่ไร
อันนี้พี่โน
สั่งเพิ่ม
่
บอกเขาว่าเพิ่มอีก2จาน
พี่ไอเตียมแล้วก็ตีนะทุกคนแล้วก็
แฟนตี
แล้วก็แล้วก็
แฟนตีชื่อเต้
แล้วก็
คนดูกี่หมื่น
3
อ่ะมันมีคนนี้ชอบล้อกล้าพูดมาก เจนี่
กล้ากล้าแล้วก็
วันนี้ก็จะมากินน้ำเลือหมูกับเพื่อน
ไม่ต้องกล้าพูดอย่างนี้อยู่แล้วไอ้พวกคนที่ชอบบูลลี่นะว่าแบบกามกล้าเป็นอะไรทำไมน้องพูดไม่ชัดโหเป็นสไตล์
กล้าพูดอยู่แล้ว กล้าพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
อ้าว
เนี่ยได้น้ำอะไร เรากินหมูกระทะ
ครับ
อ่ะอันนี้ส่งให้เข้าไป
โอเคทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปแล้วนะน่ารักทุกคนเลย
เดี๋ยวเราไปแล้วนะ
แล้วไปแล้ว
เราเป็นคนเลี้ยงชมรมเองว่าให้ใครโทรก่อนโทรหลังไม่ให้มีสิทธิ์กำหนดด้วย
อ๋อที่เมื่อกี้ที่กูโทรหามึงเวลาเพราะว่ามึงไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
เนื้อวัว
เดี๋ยวไปแล้วทุกคนก็ไปกินข้าวก่อน
กล้าไปกินข้าวก่อน
แล้วไม่รู้ว่าจะเจอกันตอนไหน
แล้ว เจอกันตอนไหนเอ้ย
เว้ย เมื่อกี้ iPhone 16 Pro สี Desert Titanium กล้าตก
เต็มยศมาก
ขอบคุณนะคะทุกคนสามารถรีบส่งของขวัญมาให้ได้นะครับตอนนี้ อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่
ตั้งเพิ่มไฟยัง
ตี ลองเพิ่มไฟให้นิ้วหน่อยได้ไหมอ่ะทำไมมันไม่ คุ้นเลยอ่ะ ฮะ
มันไม่ รถไฟที่ไหนมันไม่
พี่มิวจัง
Thank you.
โอ้ยเนี่ยทำไมได้แค่นี้เอง แต่ก็ได้เยอะแล้ว
ทุกคนไปสั่งเสื้อสโมหน่อยดิ
นี่มาขายของในไลฟ์เขา ทดพี่โน่เนาะทดพี่โน่ มีคนเมนว่าทดพี่โน่นะคะ
รอนะ
คะผักอะเหรอไม่ไอแก้ว
เพิ่มไฟอย่าง
เจไม่ได้มาครับทุกคน แต่เสื้อสวยจริง
หลังอ่ะ บ้าปะ ดูบอกไงเหี้ย
เฮ้ยขอบคุณเสือลิลลี่ค่ะอ่ะแป๊บนึงแต่ว่ายังไม่อยากลงเลยอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยแกวยังไม่หมายแกวยังไม่ครบแกว
แกยังไม่หมาย เป็นคนใต้ แกยังไม่หมาย
เราดูแกวยังไงนะเบฟ
เดียว
ไม่รู้ว่าได้แล้วอ่ะ
นี่ไงอยู่กับโฟกัสอ้าวโฟกัสไหนแล้ว
นี่
เออเรียกดิวแล้ววะเรียกดิวแล้ววะ
เฮ้ยเรียกดิวแล้วเรียกดิวแล้ว
อีตีเรียกดิวแล้ววะ
อ้าวตีไม่เรียกแอนดิวว่าพี่ดิวแล้วเหรอ
เรียกดิวแล้ววะเรียกดิวแล้ววะ
ทำไมไม่เรียก
ไม่เรียก
เดี๋ยวมานะเอาน้ำจิ้มยัง
อาตี ไม่เรียกเขาว่าพี่เลย
อย่าง เอามาให้หน่อยดิ
ไม่ต้องลงไม่ได้หรอไม่ต้องลงก็ได้ทุกคนแต่ว่าจะเห็นการนั่งกินอย่างเดียวเลยนะ
แก้ว
เอาอะไรพิเศษปะเอาอะไรเปล่าพี่ตักให้
มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ ไม่เอา กินแต่ผักอบชีส
ข้าวโพดอ่อนมีไหมข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อน
โอ้ยทุกคนตอนนี้ยังไม่ได้ตลาดน้ำเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตลาดน้ำเลยทุกคน
กล้ากำลังเติมไปแต่งหน้าอยู่เลย
เฮ้ยเสียงดังเกินไปเขิน
นี่เมื่อกี้มีคนโทรมา ก็ไม่มีใครชวนอ่ะก็ไม่รู้จะไปได้ไหม
เนี่ย
มึงไม่ชวนกู กูไม่รู้ว่ามึงคือ
ถามว่า ทำไมกล้าไม่ชวนอ่ะทำไมชวนเนี่ยทำไมกล้าไม่
อันนั้นรู้ได้ไงว่ามากิน
ก็เขาพูดกันว่าไปไหนกันต่อพี่ก็บอกไปกินกับก้า
อ่ะแล้วก็น้อยใจเลย
เอ้า ไม่มีกูวะ ก็เลยงง
จน06มีเพื่อนน้อยใจนะทุกคนฮะ
เห็นภาพไหม
ปกติก็ชวนแต่ทำไมรอบนี้ไม่ชวน
ยุงกัดแล้วก็คราบน้ำตาเลย
ก็เราร้องไห้
ประชุมทะเลาะกับเพื่อน
ประชุมเนาะ
แล้วทำไมนาน
ฟังนะขอด่าหน่อยประชุมเหมือนลาตายอีดอกเลิกซ้อมตั้งแต่3 ทุ่ม
ทุกคนอันนี้ก็ไลฟ์อยู่นะเห็นไหมว่าแอนดิวเป็นคนหยาบคายเหมือนกัน
ไม่อันนี้คือบ่น เนาะ
คืออันนี้เอา
ประชุมเหมือนลาตายอ่ะ
ประชุม
แล้วคนนำประชุมมันนั่งกินลักกี้แล้วอ่ะ
วาย
นั่งกินกาแฟ
คนดูกี่คนห้ามพูด
วาย
เห็นไหมทุกคนว่าแอนดิวปากแซบแค่ไหน
วาย
ทุกคนที่ชอบเห็นว่าแบบแอนดิวนั่งเงียบๆอะแอป
เขารู้หมดว่าตัวเล็กตัวน้อยเขาก็
เอาผักอะไรไหมเดี๋ยว
แอนดิวแอป
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยแล้วก็เอามาที่ปากวางหน่อย
วันนี้วันอะไร
ที่ ฮะ
วันนี้วันอะไร
<laughs> เดี๋ยวคนเที่ยงคืนจะเล่นให้เละเลยแล้วกัน
จังไรหน่อย
ขอบคุณครับ
คือเอาเห็ดเอาหัวหอมทำไมวะ ตักใหม่ไม่เอาหัวหอมไม่เอากระเทียม
โอ้โหตักเหมือนให้หมากิน
เอาโอ้ย พี่ดา อันนี้ของใครอ่ะ
ให้โนะ
อ๋อพี่มิวอยากกินบ้างอ่ะทำให้หน่อย ไอเนี่ย
ก็รู้แล้วก็อยู่ด้วยกันไง
น้ำจิ้มอ่ะ
ก็รู้แล้วอยู่ด้วยกันไง
รอ
เออวันนี้วันอะไร
เฮ้ยก้าพรุ่งนี้ต้องเข้าอันนี้ดิ
อะไร
สัมมนา เข้าออนไลน์อ่ะ
สัมมนาอะไรอ่ะ
ของเข้าแทนวิชา EN อ่ะ
อ้าวเหรอโอ้ย
ใช่ EN 102อ่ะ
ตาย
แต่เป็นออนไลน์ได้
แอนดิวปักแซบอ่ะแอนดิวปักแซบ พิกัดเสื้อนะครับสโมใช่ไหม
SMO
smo_bu
underscore
ช่วยหน่อย smo_bu นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนอย่า
อ่ะทุกคนพูดในไลฟ์เลยตอนนี้ วันที่26 27 28ถ้าคนไหนที่เป็นนักศึกษามหาลัยกรุงเทพให้เลือกตั้งให้กดเลือกเบอร์1ผมจะได้เป็นสโมอีกครั้งในปีหน้า
เนี่ยมาขายของในไลฟ์เขา
เอาน้ำจิ้มที่ไหน
ผมจะได้ถือตำแหน่งเชียร์เดย์อีกรอบหนึ่ง
ใครเป็นหัว
โอเคงั้นเดี๋ยวกล้าไป
ฮะ หัวคืออะไร
กินข้าวกันนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องลำบากรำคาญเพื่อนๆ
เป็นพี่อีกคนหนึ่ง
อันนี้ของแอนดิว
นะครับ
นั่นแหละอันนี้ของแอนดิว
เป็นรอง
อันไหนของก้า
กระเทียม